สวัสดีครับ พบกับช่องน้องวาคิณ&ปาลินนะครับพาเพลิน นะครับ วันนี้นะครับก็ สำหรับช่องผมก็ได้ ทำเกี่ยวกับการ ตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับเพลงครับที่ กำลังโด่งดังนะครับ โดยทำเป็นเนื้อหานะครับ เพื่อมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ผมก็ได้โพสต์ลงไปอยู่ หลายเพลงแล้วพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ก็กำลัง เป็นที่ยอดฮิตนะครับ แล้วก็จะมีคลิปสั้นคลิปช็อตนะครับที่กำลังทำอยู่ แต่นะครับ ทำไปทำมานะครับเผอิญว่า YouTube นะครับได้แจ้งมาว่าช่องนะครับไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่า นะครับ มี การนำเนื้อหานะครับแจ้งมาว่าการมีการนำเนื้อหานะครับ กลับมาใช้ใหม่ ครับ เนื้อหาหรือผลงาน ต้นฉบับนะครับของช่อง นะครับ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เขาก็แจ้งกันมาว่าที่ไม่ควรทำก็คือวิดีโอสั้นที่รวบรวมเนื้อหา โซเชียลมีเดียอื่นนะครับคอลเลคชันเพลงนะครับ ไม่จะได้รับจากอนุญาตจากศิลปินก็ก็ตามนะครับ คลิปช่วงสั้น นะครับ การโปรโมทเนื้อหาของผู้อื่นนะครับว่าสิ่งที่ควรทำคือการแก้ไขเนื้อหา ครับที่ได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ ให้สนุกสนานมีข้อคิดนะครับ คลิปเนื้อหาของบุคคลอื่นที่เป็นส่วนหนึ่งของการรีวิวนะครับฉากภาพยนตร์ที่เขียน นะครับขึ้นใหม่นะครับเทปบันทึกการแข่งขันกีฬาที่ทำให้รู้จักการแพ้ชนะนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้และเวลาเนี่ยครับในการยื่นอุทธรณ์ นะครับวิดีโอนะครับที่เขาบอกว่าให้ถ่ายทำเป็น วิดีโอนะครับ ให้ถ่ายทำ จำกัดความยาวไม่เกินห้านาทีนะครับแสดงการพูดถึงนะครับ ด้านล่างนะครับที่ขึ้นโชว์อยู่นะครับ พูดถึงความคิดของผู้ตรวจสอบนะครับ นะครับ ว่าเหตุ เหตุใดความผิดดังกล่าวจึงเป็นความผิดพลาดนะครับโดยนะครับวิธีการทำเขาบอกว่าทำดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคือพูดถึงช่องตัวเองนะครับ ช่อง น้องวาคิณ&ปาลินนะครับ ก็ทำ เกี่ยวกับความสนุกสนานนะครับ เหมือนกับชื่อของช่องครับน้องปาลินวาคินนะครับพาเพลินนะครับ แล้วก็แสดงตัวอย่างที่ได้ดูเป็นภาพวิดีโอนะครับนี่ที่ทำให้ดูเลยนะครับ ตัดต่อขึ้นมานะครับ นะครับโดยลิงก์นะครับด้านล่างเลยนะครับ ส่วนช่องผมนะครับ อันนี้วิธีการทำก็คือ ก็จะนำเนื้อหานะครับ เนื้อเพลงนะครับจาก ไปที่ดาวน์โหลดมาจากโปรแกรมของ โฟร์แชร์ นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะทำ มาทำเนื้อหานะครับ ที่โปรแกรมของ PowerPoint นะครับ โดยเว้นวรรคคำต่างๆนะครับ เว้นวรรคคำต่างๆตาม คำเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับภาพหน้าปกก็จะเข้ามาทำที่โปรแกรม Canva นะครับ Canva โปรแกรม Canva นี้เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบาย เหมาะสำหรับผู้ชมทุกทุกช่วงทุกวัยเลยนะครับ ทำให้เมื่อเสร็จแล้วก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดมา ครับดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มา ประกอบ นะครับ นี่ครับ มาประกอบ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ เข้าไปที่ดาวน์โหลด นะครับ ไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดในการดาวน์โหลดนะครับเป็น ให้ดาวน์โหลดเป็นที่ อ่า เป็นวิดีโอ เอ็ม พี สี่ นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับเราก็จะมา ทำการรวบรวมนะครับที่โปรแกรมของ CapCut นะครับ โปรแกรมนี้เลยนะครับ เข้ามาทำนะครับเราก็จะ เว้นวรรคช่วงนะครับเป็นคำเป็นคำเป็นท่อน เป็นช่องเป็นช่องครับให้มันตามเนื้อหาของที่เพลงที่ร้องนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลงที่ช่องเราเลยนะครับ ช่องเรานะครับ ก็ผมก็หวังว่าทาง partner ของ YouTube นะครับ ก็จะกลับมาทำให้ช่องของพี่วาคินน้องปาลินพาเพลินนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้อีกนะครับ ขอบคุณครับ